สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา Disney Plus Hotstar ได้ฉลองการเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทย กับงานสวัสดี Disney Plus Hotstar เพื่อต้อนรับการมาถึงของสตรีมมิ่งแหล่งรวมเรื่องราวที่คุณชื่นชอบและอีกมากมาย จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่กับ สอง พิธีกรชื่อดัง ชาคริตแย้มนาม และรถเมล์คนึงนิดจากสมิทธานนท์และโชว์พิเศษจากศิลปินมากความสามารถวิโอเลตวอเทีย บิลกิน และแอลลี่ พร้อมการแสดงของศิลปินระดับซูเปอร์สตาร์ ปามี่ เป๊กผลิตโชค และยังมีดาราฮอลลีวูดร่วมส่งคำทักทายถึงแฟนๆ ชาวไทยมากมาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
안녕하세요.
และที่สำคัญเรายังได้ชมตัวอย่างภาพยนตร์และซีรีส์บน Disney Plus Hotstar ทั้ง Disney เรื่องโปรด ซูเปอร์ฮีโร่จาก Marvel Disney Plus Originals ที่หาชมได้ที่นี่ที่เดียว พร้อมเรื่องราวจากเอเชียและไทยครบทุกรสสำหรับทุกคนจริงๆ โดยสามารถดูข้อมูลขั้นตอนการสตรีมได้ที่เว็บไซต์ disney plus hotstar dot com หรือดาวน์โหลดแอป Disney Plus Hotstar ลงบนมือถือเพื่อรับทราบข้อมูลเพิ่มเติม และยังมีแพ็กเกจพิเศษแบบสุดๆ จาก เอ ไอ เอส สามารถดูรายละเอียดได้ที่ เอ ไอ เอส ดอท ที เอช สแลช ดิสนีย์ มาเตรียมพร้อมที่จะโลดแล่นสู่จินตนาการไม่รู้จบไปกับ Disney Plus Hotstar